เอาเลยครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนตั้งค่ายิงหัวแบบ BAR วันนะครับผมนะ ก็ขั้นแรกให้เรากดไปที่ปุ่มตั้งค่าเลยนะครับผมนะ ในส่วนของตั้งค่าพื้นฐานนะครับ ก็จะปรับเป็นขั้นสูงสว่างมากขั้นสูงหมดเลยนะครับ มันอาจจะเปลืองแบตหน่อยนะครับผมนะ แต่มันก็คุ้มนะครับที่ได้สูตรตั้งค่ายิงหัว ส่วนการตอบสนองผมจะปรับเป็นประมาณนี้นะครับ มองรอบๆ เก้าสิบเก้า กล้อง red dot เจ็ดสิบสอง scope คูณสองก็ แปดสิบเก้า scope คูณสี่ เก้าสิบเอ็ด scope เอ ดับเบิลยู เนี่ย จริงๆผมว่า scope เอ ดับเบิลยู เนี่ย เอาเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมนะ เพราะมันเป็นปืน snipe นะครับ จริงๆเอาศูนย์มันก็จะดีเนาะ แต่ผมแนะนำให้เป็น ห้าสิบดีกว่านะครับผม ปึ๊บ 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 ก็ตั้งค่าตามนี้เลยนะครับผมนะ จากนั้นเสียงนะครับผมจะปรับหนึ่งร้อยหมดเลยนะครับผมนะ โดยเฉพาะเสียงเอฟเฟกต์นะครับผมนะ มันจะได้ยินเสียงศัตรูนะครับ ส่วนเสียงพูดเนี่ยแล้วแต่คุณดูเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมอาจจะไม่อยากให้มันดังเกินไปก็เอาสักประมาณ หก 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 ห้าก็พอนะครับ ส่วนเสียงเสียงเพลงก็ไม่น่าสำคัญนะครับ เอาสักประมาณ หก หก ห้าก็พอนะครับ ส่วนใหญ่ อาร์ ยู เค เขาจะชอบทำแต่ไฮไลท์นะครับ หกสิบก็พอนะครับ ส่วนเสียงเอฟเฟกต์นะครับ เอาหนึ่งร้อยไปเลยนะครับ ส่วนเสียงเพลงกับเสียงพูดคุณผู้ชมจะเอาศูนย์เอาหนึ่งอะไรก็ได้เรื่องของคุณผู้ชม แต่ผมขอเอาประมาณนี้นะครับ ส่วนเสียงเอฟเฟกต์เป็นหนึ่งร้อยเท่านั้นนะครับ ส่วนเสียงย้ำอีกครั้งนะครับ เสียงเพลงกับเสียงพูดเนี่ยจะเอาเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะครับ มันก็ค่าเท่ากันนะ ส่วนอื่นๆนะครับผมนะ แพ็กสุดคุ้มนะ ก็จะเปิดนะครับผม ส่งคำเชิญเปิดนะครับผม การส่วนการควบคุมนี่ ตัวช่วยเล็งก็จะเปิด ปุ่มยิงซ้ายก็จะแสดงตลอด เปลี่ยนอาวุธด่วนเปิด reload ด่วนเปิด การเล็ง เอ ดับเบิลยู เนี่ย ให้กดยิงค้างเพื่อ scope การควบคุมรถ ควบคุมรถมือเดียว พุ่งเปิด เทคนิคลับ ค่าเริ่มต้น เลือกสัญลักษณ์ด่วนแบบเดิม ตามนี้นะครับผมนะ ก็คลิปก็มีประมาณนี้นะครับผมนะ ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผมนะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ หวังว่าจะมีความสุขกันนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ